สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่นครนายกค่ะ ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าแปลงทรายมูลนะคะ ติดถนนนครนายก ออกไปประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวดูรถคันนี้วิ่งไป อันนี้คือยังมีต้นไม้อยู่นะคะ แต่เราจะเอาแมคโครมาลงเกลี่ยให้กว้างนะคะ เพราะว่าถนนนี้คือกว้าง 10 เมตรเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปด้านในอย่างนี้นะคะ เนื้อที่ตรงนี้จากหลักตรงนี้นะคะ เข้าไปด้านใน 30 ลึกเข้าไป 37 เมตรนะคะ ด้านหน้าจะกว้างไปถึงเสาที่เปิ้ลปักไว้ เสาที่เปิ้ลวางไว้ที่พื้นนะคะ เสาที่เปิ้ลวางไว้ที่พื้นนะคะ อันนั้นนะคะ แนวนั้น เนี่ยค่ะ เดินไปประมาณ 15 หน้ากว้าง 15.75 นะคะ แปลงหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงไม้อันนี้ โอเค นี่คือ 1 แปลง 1 แปลงอย่างนี้นะคะ ที่ตรงนี้เราจะมีทั้งหมด 8 แปลงนะคะ แบ่งเป็น 8 แปลงค่ะ บางแปลงอาจจะได้บ่อด้วยนะคะ ก็ดูว่าใครสนใจเป็นแบบไหนนะคะ เหมาะที่จะทำการเกษตรมากๆเลยนะคะ หรือว่าอยากจะทำเป็นบ้านพักก็ได้ เนี่ยค่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวยังไงมาติดตามเรื่องราคากัน ว่าราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แบ่งแปลงออกมาแล้วราคา แต่เปิ้ลบอกเลยว่าโครงการเนี้ยที่เปิ้ลทำอ่ะ คือเจ้าของใจดีมากๆ ราคาขายราคาถูกมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ติดตามกันได้นะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ